สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้านะครับ วันนี้มาลงปลูกข้าวโพดนะครับผม ปลูกข้าวโพดนี้ปลูกลงเขานะครับก็ เสี่ยงเหมือนกันนะครับคนขับต้องมีฝีมือหน่อยๆนะครับ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมห้าสิบแรง มาวันนี้มาปลูกข้าวโพดให้นะครับก็ เมื่อวานฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ วันนี้ก็มาลงปลูก เพราะว่ารอไม่ได้ครับถ้าฝนมาก็ จะปลูกไม่ได้ เพราะดินแถวนี้เนี่ยมันเป็นดิน ดินเหนียวนะครับ รถเข้าไม่ได้เลย อันตรายมาก ขึ้นมาได้ไหมเนาะ เราก็จะลงไป ลึกๆประมาณนั้นนะครับ แล้วก็วนรถกลับขึ้นมาคืน ต้องระวังมากนะครับอันตรายมากบางทีถ้าพลาดขึ้นมานิดเดียวก็รถคว่ำเลยนะครับ ถ้าใช้รถไถเล็กถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะครับแต่ว่า มันปลูกได้ไม่ลึกนะครับ ปลูกได้ไม่ค่อยลึก พอเวลาฝนตกมา ฝนตกมาก็จะ มีปัญหาคือน้ำมันจะเซาะ ทำให้ข้าวโพดเนี่ยล้ม ครับถ้ามันอันนี้คือสาเหตุที่ ถ้าปลูกตื้นมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันเป็นสภาพภูเขาอย่างนี้นะครับ เวลาน้ำไหลลงไปตามร่องก็จะพัดเอาต้นข้าวโพดไปด้วยนะ เพราะถ้าปลูกตื้นเกินไปจะมีปัญหาตามมา ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหยอดปุ๋ยหยอดเม็ดข้าวโพดอัตโนมัตินะครับ ถังใหญ่สองถังก็จะเป็นใส่ปุ๋ยนะครับ ถังเล็ก สี่ถังก็ใส่ข้าวโพด ก็ยากนะครับก็ ค่อนข้างจะยากลำบาก มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะมาปลูกมาดูแลอย่างนี้นะครับอันตรายมาก ก็ที่ห่างหายไปนานก็นี่แหละครับมามัวแต่มาเข้าไร่ มาเตรียมแปลงปลูกข้าวโพด ก็เลย ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอ ไม่ได้ลงวิดีโอก็นานพอสมควรนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าสิบแรง ตัวนี้ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ดีแล้วก็ไม่แย่เกินไป ห้าสิบแรงก็ถือว่ากลางๆ ถ้า ลงนาก็ ไม่ค่อยมีปัญหา ก็แรงก็ ค่อนข้างจะใช้งานหนักได้ในระดับหนึ่ง ก็ยากนะครับ สภาพภูมิประเทศ ก็ยากลำบากพอสมควร อันตรายนะครับ จะเลี้ยวแต่ละทีนี่มีสิทธิ์คว่ำได้ง่ายนะ ต้อง ฝีมือพอสมควร โอเคครับผม ก็ ลงให้ดูพอเป็นสังเขป แถวนี้ก็เขาก็ปลูกข้าวโพดกันประมาณนี้นะครับ ก็พื้นที่ปลูกก็ประมาณ สี่สิบ ไร่ ตั้งแต่ฝั่งนู้น ภูเขาบนฝั่งนู้นสุดลงมา ไปถึงภูเขาฝั่งนู้นครับ กินพื้นที่ประมาณ สี่สิบ ไร่ ถ้าดูตาม จี พี เอส เนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบ ไร่นะ แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ซอกเขาส่วนหนึ่งก็เลยทำให้ ทำ ทำให้เพาะปลูกไม่ได้ มันชันเกินไป ก็เลยทำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม